เป็นสุขเจริญพรญาติโยมเทวดาพุทธทั้งหลาย ก็ไปกันต่อนะครับ ในเรื่องของเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ปรากฏ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ต่อจากคลิปที่แล้ว เบื้องต้นเบื้องปลายไม่ปรากฏ ความใสบริสุทธิ์ของใจนำมาซึ่งความสุขอย่างแท้จริง จิตใจของเราจำเป็นต้องชำระล้างให้สะอาดบริสุทธิ์ด้วยการเจริญสมาธิภาวนาอยู่สม่ำเสมอนะครับ ด้วยการเจริญภาวนาด้วยการสม่ำเสมอนะครับ เราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข แม้โลกนี้จะร้อนรุ่มไปด้วยไฟกิเลสที่ครุกรุ่นอยู่ในใจของมนุษย์ แต่ถ้าหากเรารู้จักฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง หมั่นขัดเกลาจิตใจให้สะอาด บริสุทธิ์ผุดผ่องใสอยู่เสมอ เราก็จะเป็นผู้มีความสุขท่ามกลางหมู่ชนผู้มีความทุกข์ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัทเจริญภาวนาอยู่ในหนทางสายกลาง ให้เราเห็นความสำคัญของการฝึกฝนใจว่า ใจผ่องใสย่อมเป็นเหตุนำสุขมาให้ เป็นทางมาแห่งมหากุศล เป็นเครื่องนำสัตว์โลกทั้งหลายไปสู่สุคติโลกสวรรค์ และนำทุกชีวิตไปสู่เป้าหมายอันสูงสุด คือการบรรลุมรรคผลนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในติณกัตถสูตร อนามัตตคสังยุตว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังสารวัฏนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อสัตว์เหล่าผู้มีอวิชชาเป็นที่กางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ เหมือนอย่างว่าบุรุษตัดทอนหญ้าไม้ กิ่งไม้ ใบไม้ ในชมพูทวีปนี้แล้ว จึงรวมกันไว้ ครั้นแล้วพึงกระทำให้เป็นมัดเป็นมัด มัดละ 4 นิ้ววางไว้ แล้วสมมติว่าบุคคลนี้เป็นมารดาของเรา บุคคลนี้เป็นมารดาของมารดาของเราโดยลำดับ มารดาของเรา มารดาของบุรุษนั้นไม่พึงสิ้นสุด ส่วนว่าหญ้า ไม้ กิ่งไม้ ใบไม้ในชมพูทวีปนี้พึงถึงการสิ้นไป ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชากางกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องประกอบไว้ ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดและเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ พวกเธอได้เสวยทุกข์ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้ามาตลอดกาลนาน ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ พอทีเดียวที่เธอจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง เพื่อจะได้คลายกำหนัดและหลุดพ้นจากทุกข์ วัฏสงสารนี้มีความยาวนานจนไม่สามารถที่จะนับเวลาได้ว่ามีประมาณเท่าใด เพราะค้นหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่พบ สัตว์ทั้งหลายซึ่งเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร เหมือนเต่าอยู่ในมหาสมุทร ต้องดำผุดดำว่ายอยู่อย่างนั้น เสวยสุขบ้างทุกข์บ้าง พวกเราทั้งหลายก็ได้ชื่อว่ากำลังเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารเหมือนกัน เพราะว่ามีเคหสถานบ้านเรือนอยู่ในมนุษย์โลก ซึ่งเป็นหนึ่งในภูมิที่เป็นส่วนย่อยแห่งวัฏสงสาร เพราะฉะนั้นให้รู้ตัวเอาไว้ว่าชีวิตในสังสารวัฏของเรายังไม่ปลอดภัย ชีวิตนี้เต็มไปด้วยภยันตรายรอบด้าน จะเป็นผู้มีความสุขล้วนๆ ตลอดเส้นทางอันยาวไกล หาได้ยากยิ่งนัก แม้พระพุทธองค์เมื่อทรงระลึกอดีตชาติ ในสมัยที่ทรงสร้างบารมีอยู่นั้น ก็ทรงเห็นว่าเคยตกไปในอบายภูมิ ไปเป็นเปรต เป็นสัตว์เดรัจฉานมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ชีวิตในสังสารวัฏไม่ได้เวียนวนอยู่เฉพาะสุคติภูมิหรือมนุษยภูมิเท่านั้นนะ ทรงเคยเกิดในทุกภพทุกภูมิมาแล้ว ดังนั้นพระองค์จึงทรงสอนให้เราพิจารณาเห็นว่า ทุกขาชาติปุนัปปุนัง การเกิดบ่อยๆ เป็นทุกข์ ทรงสอนเพื่อให้เกิดความเบื่อหน่ายคลายความพอใจในภพทั้งปวง ให้ยินดีในหนทางพระนิพพาน ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ท่ามกลางที่ประชุมพระภิกษุสงฆ์ในพระเชตวันมหาวิหาร ได้ตรัสเรื่องสังสารวัฏเอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย วัฏสงสารนี้กำหนดที่สุดและเบื้องต้นมิได้ เมื่อสัตว์ทั้งหลายถูกอวิชชาเป็นที่กางกั้น ถูกตัณหาผูกพันเข้าไว้ ก็ย่อมจะท่องเที่ยวไปไปมามาอยู่โดยที่สุดและเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ สมมติว่ามีบุรุษคนหนึ่งพยายามปั้นดินให้เป็นก้อน ก้อนเท่าเม็ดกระเบาแล้ววางไว้ จากนั้นก็สมมติว่าก้อนนี้เป็นบิดาของเรา ก้อนนี้เป็นบิดาของเรา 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 บิดาของเราทำการสมมติเรื่อยไปตามลำดับ บิดาของบิดาของบุรุษนั้น ย่อมไม่เป็นอันสิ้นสุดลงไปได้ แต่ว่ามหาปฐพีนี้ย่อมถึงความหมดสิ้นไปก่อน ข้อนี้เป็นเพราะว่าวัฏสงสารนี้กำหนดที่สุดในเบื้องต้นมิได้ ในเมื่อเหล่าสัตว์ถูกอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้น ถูกตัณหาผูกพันเข้าไว้ ก็ย่อมจะต้องท่องเที่ยวไปไปมามาอยู่โดยที่สุด และเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามภิกษุว่า น้ำตาที่หลั่งไหลออกจากตาของพวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจโดยกาลนานนี้ กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ สิ่งไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุทูลตอบว่าน้ำตามากกว่าน้ำในมหาสมุทร พระพุทธองค์จึงตรัสต่อไปว่า ถูกแล้วภิกษุ เธอทั้งหลาย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของมารดาตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกจากตาของพวกเธอ ผู้ประสบมรณกรรมของมารดาและร้องไห้คร่ำครวญเพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจอยู่นั้น มีประมาณมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของบิดามาตลอดกาลนาน พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของน้องสาวบุตรธิดา ความเสื่อมแห่งญาติ ความเสื่อมแห่งโภคะ ความเสื่อมแห่งโคตร และได้ประสบความเสื่อมเพราะโรคมาตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกจากตาของพวกเธอผู้ประสบกับความเสื่อมเพราะโรคเป็นต้น และร้องไห้คร่ำครวญเพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจอยู่นั้นมีประมาณมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่นั้นมีประมาณน้อยกว่าน้ำตาของพวกเธอ นี่เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าวัฏสงสารนี้มีความยาวนาน จนไม่สามารถที่จะกำหนดลงไปได้ว่า มีการเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อใด และจะสิ้นสุดลงเมื่อใด ไม่สามารถที่จะนับวัน นับเดือน นับปีเป็นปี หรือแม้ในที่สุดนับเป็นมหากัปไม่ได้ นับเป็นมหากัปก็ไม่ได้ เมื่อกล่าวถึงคำว่ากัปหรือมหากัปนี้บางท่านอาจจะสงสัยมานานแล้วว่าเป็นเวลาเท่าใดกันแน่ เพราะในตอนที่ว่าด้วยอายุของสัตว์นรกก็ดี หรือในตอนที่ว่าด้วยอายุของพรหมก็ดี ได้กล่าวถึงคำนี้ไว้เหมือนกัน แต่ยังไม่ได้อธิบายในรายละเอียดฉะนั้น อาตมาจึงขอโอกาสอธิบายคำว่ากัปและมหากัปเพิ่มเติมสักเล็กน้อย ให้กับญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลายฟัง สมัยหนึ่งภิกษุได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัปหนึ่งนั้นเป็นเวลายาวนานเพียงใดหนอ พระเจ้าค่ะ พระองค์ตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ กัปหนึ่งนั้นเป็นเวลายาวนานนักหนา จะนับเป็นว่าเท่านี้ปี เท่านี้ร้อยปี เท่านี้พันปี เท่านี้แสนปีไม่ได้เลย ภิกษุรูปหนึ่งทูลถามต่อไปว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ถ้าเช่นนั้นกัปหนึ่งมีปริมาณเท่าใดพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาก็ตรัสตอบว่าดูก่อนภิกษุ เราตถาคตจะยกอุปมาให้เธอฟัง สมมุติว่ามีภูเขาศิลาลูกใหญ่ยาว1 โยชน์กว้าง1 โยชน์สูง1 โยชน์ไม่มีช่องไม่มีโพรงเป็นแท่งทึบ มีบุรุษผู้หนึ่งนำเอาผ้าขาวบางมาจากแคว้นกาสี และเอาผ้านั้นลูบภูเขา100 ปีต่อครั้งหนึ่ง การที่ภูเขาศิลาใหญ่แท่งนั้นจะถึงความสิ้นไปเพราะความพยายามของบุรุษนั้นยังเร็วกว่าระยะเวลา1 กัป ภิกษุทั้งหลายพวกเธอท่องเที่ยวไปมาอยู่ในวัฏสงสารมิใช่1 กัปมิใช่ 1,000 กัปมิใช่ 100,000 กัปเป็นเพราะว่าวัฏสงสารนี้กำหนดที่สุดในเบื้องต้นไม่ได้ เราตถาคตจะยกอุปมาให้เธอฟัง สมมติว่ามีพระนครที่ทำด้วยเหล็กมีความยาว1 โยชน์กว้าง1 โยชน์สูง1 โยชน์ซึ่งเป็นพระนครที่เต็มไปด้วยเมล็ดพันธุ์ผักกาดมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดรวมกันเป็นกลุ่มก้อนต่อมามีชายคนหนึ่งหยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดออกจากพระนคร1 เมล็ดในทุกๆ100 ปี ค่อยๆหยิบออกจนกว่าจะหมดเมล็ดพันธุ์ผักกาดกองใหญ่นั้นจะพึงถึงความหมดสิ้นไปเร็วกว่าคำว่า1 กัปแต่เวลาเรียก1 กัปนั้นยังไม่ถึงความหมดสิ้นไปเลย นี่เป็นความยาวนานของสังสารวัฏและความยาวของกัปที่อาตมาภาพได้ยกขึ้นมากล่าวเป็นอุปมาเอาไว้ย่อๆ เพราะในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าทรงอุปมาเอาไว้มากมาย ที่ทรงยกขึ้นมาตรัสนั้น พระองค์มีพุทธประสงค์เพียงอย่างเดียวคือ ให้ภิกษุและพุทธบริษัทสี่ได้เห็นทุกข์เห็นโทษในสังสารวัฏ จะได้ไม่ประมาทตั้งใจสร้างบารมีและขยันหมั่นเพียรในการประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อมุ่งสู่พระนิพพาน แม้ว่าเราทั้งหลายจะยังไม่ถึงนิพพาน เพราะเรามีเป้าหมายที่สำคัญอยู่ คือที่สุดแห่งธรรม ยิ่งต้องไปไม่ประมาท ต้องหมั่นสั่งสมบุญ ต้องหมั่นสั่งสมบุญกันอยู่เป็นนิจ ให้กายวาจาใจของเราเป็นทางมาแห่งบุญกุศลล้วนๆ เราจะได้เวียนวนสร้างบารมีอยู่ในวัฏฏะอย่างปลอดภัย และจะอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว ดังนั้นให้ตั้งมั่นนั่งธรรมะให้เข้าถึงพระธรรมกายกันให้ได้ จะได้มั่นใจในการผจญภัยในสังสารวัฏไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากแค่นี้ ก็ขอเจริญพร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอเจริญพร ขอบคุณ ติดตามในคลิปต่อไปกันแล้วกัน เจริญพร